สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมแนะนำนะครับรถสวยนะครับผ่อนเบาๆนะครับผม 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ Mitsubishi Mirage นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับปี 2013 นะครับอยู่ในรุ่นของ GLX นะครับผม นะครับ สีนะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับผมสีจะออกเขียวๆ เหลืองๆนะครับแต่ว่าเวลาโดนแดดจะสวยมากนะครับคันนี้นะครับ นะฮะ มาดูนะครับ ไฟหน้านะครับยังใสอยู่นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ดูมาด้วยนะครับผมนะฮะ แม็กยางพร้อมนะครับหล่อๆนะครับผม สีนะครับผมสวยครับคันนี้บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดก็มาเจอก่อนเลยนะครับผมโลบาร์ครับ ล้อไหลนะครับอยู่ครบนะครับ นี่เป็นล้อไหลจากโรงงานเลยนะครับผมนะฮะ ท่อนะครับผม ซิ่งซิ่งหนึ่งใบนะครับ เพราะนะครับผม ไม่ดังแบบรำคาญไม่ใช่นะครับผม ภายในกันครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ให้ผมเปิดเลยนะครับสี่ด้านก่อนครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ สวยนะครับไม่มีขาดนะครับผม เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะครับผม ปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับ เบาะผ้าคู่หน้าเหมือนกันนะครับเหมือนข้างหลังเลยนะครับไม่มีขาดนะครับผม ระบบเกียร์ออโต้ครับ BU ใช้งานได้ปกตินะครับผมอันนี้แล้วก็แอร์อัตโนมือนะครับแอร์เย็นหนาวนะครับผมคันนี้นะครับ จะมีแอร์แบ็กมาให้1ลูกนะครับ กุญแจนะครับอย่าว่ากันนะครับมีมา1ดอกนะครับลูกมือสองเนี่ยชอบมาดอกเดียวนะครับ แบบคู่ไม่เคยเจอสักทีนะครับผมเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนครับ นี่ครับท่อแต่ว่าพ่อหน่อยนะครับอย่าว่ากันนะครับจะออกซิ่งๆหน่อยนะฮะ ดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ เดี๋ยวแป๊บครับหาที่เปิดก่อนครับผม ซอกซ้ายขวาเดิมนะครับผมไม่มีชนหนักนะครับไม่มีจมน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้นะครับ เครื่องดีนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องอีโคคาร์เป็นเครื่องอีโคคาร์ครับ 1.2 นะครับคันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับผม ครับลูกค้าท่านใดครับสนใจนะครับจะซื้อสดหรือผ่อนนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับผม สมมติว่าจะจัดไฟแนนซ์นะครับก็เอาเอกสารยื่นมาก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับของ Mitsubishi Mirage นะครับเกียร์ออโต้นะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับผมไปนะครับ คันนี้นะครับผมสตาร์ทรถไปแล้วนะครับแอร์เย็นหนาวแน่นอนนะครับผมนะครับ วิทยุนี่ก็เป็นเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้นะครับ ความปลอดภัยมีนะครับผม แอร์แบ็กมีนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ เรียเสียงวิทยุกันครับผมไป นะครับไปลองกันนะครับไป ครับ ครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาสุดหน่อยครับผม นะครับ เป็นรถเล็กประหยัดน้ำมันนะครับผม ไม่มีดังนะครับผมนี่ครับช่วงล่างดีครับผมคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์นี่ก็ผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม ผ่อนอย่างกับมอเตอร์ไซค์นะครับ แถมประหยัดน้ำมันซะด้วยนะครับผมคันนี้ นะครับ ไปนี่ครับ เลี้ยวซ้ายโอเค ครับ ไม่มีดังไม่มีอะไรนะครับผมกงเกียร์ปกตินะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับผมโอ้โห ท่อจะเพราะๆนะครับผมไม่ดังแบบแป๊ดรำคาญไม่ใช่นะครับแบบเพราะๆนุ่มๆนะครับ เสียงนะครับ เจ้าของเก่านะครับผมใส่ roll bar มาให้เรียบร้อยนะครับโหโคตรเท่เลยนะครับผมคันนี้นะฮะ ครับ พวกกระจกซ้ายขวานี่คือใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ